สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้ซุปหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องซุปหน่อไม้สดหน้าฝนเนาะพี่น้องหน่อไม้ออกงามได้หน่อไม้เสี่ยงไผ่มาพี่น้องซุปกินกับผักสดๆอีกแล้วพี่น้องอีกแล้วซุปหน่อไม้อีกแล้วจ้ะ แม่พี่น้องกินกับกระชายอ่อนๆนี่พี่น้อง ใบผักอีเลิศ เคยกินแน่พี่น้อง ผักลิ้นปี่ บักเขือเบาะบักเขือพวง เอิ่นถือบ่เนาะพี่น้อง มาพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆหนึ่งมาใหม่ๆ คุ้ยซุปหน่อไม้พี่น้อง มามาเว้าหลายพี่น้อง กระชายอ่อนๆหอมคักพี่น้อง กินกับบักแข้งกับเข้ากันคัก ซุปเนาะพี่น้อง กินกับผักหลายๆแซ่บแซ่บคนบ้านจานมากินซุปป่นมันได้กินกับผักพี่น้อง ดอกกระเจียวก็ออกหลายหลายพี่น้อง ไปย่างตลาด เห็นยามใดก็ได้ซื้อยามนั้น ผักลิ้นปี่พี่น้อง เคยกินบ่ กรอบๆหอมๆดีพี่น้อง สาวเอาสาวเอาพี่น้อง เลิกงานมา หิวข้าว ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง นึ่งมาใหม่ๆ หน่อไม้ก็อ่อนๆ พี่น้อง คือกินสีฟ้าวๆ พี่น้องมื้อนี้ ค่ำ แซ่บ กระชายอ่อนๆ กินกับซุปหน่อไม้หอมๆ พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ บางคนเพิ่นก็ซุปใส่นำพุ้นล่ะพี่น้อง แต่คนบ้านจานบ่ได้ซุปใส่พี่น้อง เอามากินแกล้ม แซ่บพี่น้อง